พี่น้องเอ้ย
จัดผ้ามาบัดนี้
เปิดคลิปมา <laughs> เปิดคลิปมาก็อยู่ตะกร้าโลดสบายดีเด้อป้าดุงเนาะสบายดี
เออ
FC เบิดสุขุสู่คน
สบายดีคือได้พันหายบ่ค่ะ
เอ้าเป็นหยัง <laughs> ลานเห็นลานให้บ่ตายเนาะ
ว่า บ่ให้เฮ็ดหน้าเฮ็ดแลนไปเฮ็ดน้ำเขา
มาซอยน้องเคยติ
เออบ่เป็นหยังก็ขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะอยู่มาช่วยก็
ขอบใจน้ำตาเด้อ
<laughs> มาได้กินน้องกองเลยเด้
ขอบใจน้ำตาเด้อ
มาซอยน้องบัดลานให้ติ
ขอบมุกขอบใจหลายๆมาช่วยลูกช่วยหลานเนาะให้สุขภาพร่างกายนี่แข็งแรง
เออ
<laughs>
เออเจ็บเข่าเจ็บขาก็ให้ดีให้เช้า
โอ้เป็นตามาช่วยได้ได้ย้อย
เออ
<laughs>
ให้หันมั่งปึ้งๆเนาะ
เรา
อืม
ไอ้ป้อนกับใจอยากอันนั้นอยู่ได้สิ
กินกัน
หวานอยู่ได้อยู่อะมา
หวานนะกินได้กินขี้หมากน้ำกินกิน
กินกันฮะ
มีหงน้ำ
ชิมหมาก ชิมหมากหนึ่งเทียงหมักตรง
กินขี้หมาก อันลูกนั่นหมากนั่นพอซื้อได้เดี๋ยวนี้
น้องกอง ทงอันนี้พี่น้องไอ้เพิ่นเอามา
ถ้าหาพันได้
อยู่ตลาดทงยางอันนี้
มาอย่างไร
เอ้าหมากลิ้นจี่ได้พอกินแล้วเดี๋ยวนี้
100 เพิ่นละ100 บาท
โลหนึ่งถ้าหาพันลุงซื้อเลย
ชื่อมาเมื่อนั้นดูจางจาง
มันยังนะ
โอ้ยแซ่บเลยลุงซื้อ
หมากลิ้นจี้บ่
ลิ้นปี
ไปเท่าไรแล้วซื้อคือเทื่อแต่บ่ซื้อยังเทื่อกินกลัวเหล้าอีก
ลิ้นปี มันเป็นแบบไดหมากดินปี
เอาหมากอันถากน้ำโตได้
กกไล่
โอ้
ลุงอยากได้ที่ได้60มันได้โลหนึ่งนะ
หมากปอกไร่นะ
เดี๋ยวนี้โลหนึ่งถ้าหาพันเดี๋ยวนี้
บอก
โอ้มันลงแล้วเนาะ
ถ้าหาพัน
เออ
ตอนนั้นมันมาใหม่ๆ60เนาะเขาซื้อตอนนั้นเนาะ
ชื่อ
เออ
หากกินแบบมันถือคุณบ้าอยู่
เมื่อเอิญซื้อมากินรถเมื่อเอิญมีอยู่หลาย ถ้าหาลุงซื้อ
เราคนบ่มีเงินหลายเขาต้องการกินแบบมันถือ
แล้วบัดยักษ์บัดนี้คือลุงบังฮะ
แล้วมันราคามันลงจริงๆดิ
ข้าวเรื่องของกิน
บัดยักษ์ช้าบาง
มันบรรยากตอนราคามันมานี่แหละ
มื้อนี้ดกก้า 4คนมื้อนี้ป้าลุงเลยเนาะ
อยาก
อันแต่ตอนแรกว่าสิพากันดกอัน3คนตาเปียกพอดีเห็นตู้ยั่วย่างเจ๊เจ๊มาโดดดีใจไป
ดีซี ซีซีตาเปียกวันนี้
ได้สีตาเปียกไป <laughs> ให้ดูอันกินนะบ่
กินหมดแล้ว
ต้องห่วงนะวะ ต้องห่วงนะวะ
มา
แต่
ลงมา
นะ
ลงมาให้หน้ารถมันอยากกระแสบเบิดเนาะ
ฮะว่าอยู่กินยังกับมักม่วงยังก็แซ่บแล้วเนาะลูกเนาะ
จำเอาลงมาให้หน้ารถคือว่าแซ่บเบิดมันยังอะ
ว่าไปเอาม่วงแล้วมากินนั่นคือแซ่บเนาะแม่
<laughs> เอามวงใหญ่ลงมากินคือแซ่บอ่ะ
สิลายบัดม่วงสิบดได้หน่อย
ว่าบ่อยู่
อ๋อเดี๋ยวเบิดหัวนี่นะ
เบิดได้แล้วบาทเนี่ยบ่ได้ว่าสลายแล้วบาทเนี่ยเบิดได้
บดไปเฮ็ดได้
เบิดบาทเลยเนาะ
เบิดแล้ว
ตอนมาอันลูกกับเมื่อนกับเบิดกับอันโก้งฮะ
อืม
จะได้ซื้อหมักม่วงอันนั้นกินได้ติหมักม่วงยังหมักม่วงอันบาเปลือกบางๆนะ
ม่วง 3 ปี3 เดือนนะ
หมักม่วงสามฤดูนะ
ม่วง 3 ฤดูนะ
ตามฤดู
เออ
ตามฤดูหาสิเริ่มกำลัง ปลูกใหม่ว่ะ
กำลังปลูกว่า
อืม
โอ้มีแล้ว
จักปีได้กินบ่ตู้เฮาปลูกใหม่
5 ปี
ประมาณ 4-5ปีนี่แหละ
อ๋อ5 ปีผู้
5 ปี
มันยังตากก่อนเลย
อันนู้น
อันนู้น8-9 ปีก็ได้กินแน่ชื่อใหม่ปีนี้นะ
อันนู้นประมาณ10 ปีเนาะ
ทำงานนะบ่ฮอดงา
เออแม่น
งานั่น2 ปี
อันนี้เขาเอาใน5 ปีครับใน
บ้าเขาตอกกิ่งอ่ะเนาะ
อันนี้ในมันนั่น5 ปีใน
แต่ว่า
ปีได้น่ะปี
เออ
มันยืมกว่าได้
ชิดเอาเมียน่ะ ปีชิดเอาเมียง่ายจัดแล้วก็พอดีปีนี้เป็นง่ายตายแล้ว
มันยืมกว่าได้อันน่ะ
ได้กินเลยเด้
เออแน่ๆนะ
เราเอามาแต่บ้านไม่เท่าที่ใน
เพราะ ทำกินแล้วมันจะจ่อยเขาเนาะ
มา
ดีทอมีโฮมเต็นนะนี่พอได้ นั่งโลกาปลาดุงเอ้ยเผื่อบิดโฮมนี่ก็ได้หลายเติบ
เออ ไปตู้เห็นบ่นี่
นะ
บ่ได้ไปตู้เบิ่งอยู่นี่เนาะ
<laughs> เออไม่ตู้ผู้เราซื้อให้อ่ะติ
เออตู้เบิ่งตู้โทรมาเออ
ใส่บ่ได้กันเนาะพอหลอดตายย้อนเนาะ พอบ่ฮอนเดด
ขนาดยอมขี้แต่ดกกาเนี่ยเต้นเนี่ยว่านั่งห่มไปที่อยู่ห่มบนมือคักบ่คักตัวโอ้
<laughs>
แต่ขนาดละเอาเพิ่นเอามาเขาเจ้าไงว่าเออ
แต่เบากล้าไผกล้าแม่เบาเตอร์เพิ่นนะ
เตอร์ว่าอันแม่
แม่น้องเตอร์นะ
อีตะลำแล้วว่าก้าแม่เตอร์ก้าแม่น้องเตอร์
กล้าเราสูงค่ะดีเนาะ
โอ้สูงท่าน
ช่วยอยู่เนาะปะ
แล้วก็เปิดเพลงอะไร บ่อยากเป็นห้างแต่ นางบ่อยากเป็นห้างแต่ผัวหนีปะบ่มันยังเพลงเพิ่น โอ้ม่วนฮะ
โอ้กล้านี่นะ นี่มันอยากหากลายเราขอบไปซื้อ
เด้อปลาดุกไหลมาดอกกาน้ำกันเด้อ
บัดเบิ่งแล้วนะมันหากจากยาวเราขอบไปซื้อเนาะ
ดอกกาตาไหม้มื้อนี้เนาะ
เข้ามาในได้ธรรมดา
หน้าโขก
มันรวมเด้อ
คนตามกันสิโลกหัวคิดไป
คนใครได้ดอกอันข้าวจงเชิงนะ
นั่งลงก่อนยันหัวคิดนะ
โอ้ยกูยัดตับย้อนกูได้เห็นเสือแหละ
คือกันยันตับย้อนดิ
อ่ะใครก็ไม่เท่าโอ้ยไม่เท่าเท่ อย่าเฮ็ดได้อีกมันเป็นแน่ตัวตับย้อนว่า มันน้อยที่นั่นดอกกาไปดอกกาค่ะก่อนนะ
นกกาน้อยมันบ่คือกาใหญ่เนาะ
อีหงมาดอกหง
เฮาก็อ่ะ
มึงอย่ารถตับย้อนไม่เท่าโอ้ว่ะว้าอีโหนะอีหงนะอย่าหัวไม่เท่าเท่ได้ค่ะ ตับย้อนได้
โอ้เรื่องของพ่อแม่
หัวกัน
อืมมัดเลย
ใช้โต๊ะ หนามากเนาะ
โตนะมา
หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่ง
ได้สามกำก็สิมัด
สอง สาม
โอ้ได้ตังค์อันนี้บ่ได้ไปใช้ดอกบาท
สี่ห้ามัดเลยนะ
อยู่โฮมนี่แหละได้โฮมกับได้ตังค์แล้วคักแล้วบาท
มาเห็นวันน้องพี่ตมลำหน้าน้ำหมหวามุ่นน่ะโอ้ยกินฮอดญาติกันก็บอกกินตะกี้ได้ว่ะใครก็ฮอดอยากออกแต่ห้องว่ะ
ไม่ใช่
ถ้าภายได้ห่มแล้วกา ไม่แน่ กะโบไว้เลย อยากอยู่ห่มมานะ
อยากอยู่โฮมติ
ใคร
มันเวียนอยู่แถวนั้นสิ
ไปก็อยากดำแต่อยู่โฮมมาติ
เฮ็ดไปห่มทั้งเอ้ยทั้งน้องเลย
ยังเดือก้าตาเดียวนี่บัดนี้เนาะป้าดุงไง เบิดตานี่นะแม่นเบิดบัด เบิดก้าบัดแต่ว่าหน้าจักสิเบิดบ่เบิด
ไปนี่ก็บอกหน่อยเด้อ
ผู้ใดกล้าเดือก็บอกเลยเด้อ สิไปลกเอาน้ำเนาะมาใส่
ลกไข่ก็ได้ตีมัด 2,000 ติ
ลกไห้ก็ได้สามารถหา
มัด 2,000 ก็เอาแล้วกล้าเขาเอง
มาชงพันกาลกติ
เออกล้าเขาเองเออ
ต่างซื้อก้าเลยบ่
กล้าเฮ็ดเองเนาะ
คือว่าดูดขึ้นเพิ่มตัวนั้นสิเฮ้ย
ให้กูว่าเฮียคูณอยู่จ้าเฮียคูณเนาะจ้างแล้วยังจ้างมัน 5,000
มัน เห็นนะ จุดข้าวเดียว
ป๊าด
เฮียคูณเราเฮ็ดมัด 5,000 ได้นะ
แค่แก่นั่นน้อยเดียวหนึ่งวะ เนาะ
เฮียคูณเฮียแสง
ก้านั่นบ่ก้าหญ้าบ่
ก็หย่าเพิ่น
อืม
ป้าจอย เมื่อน่ะไพ่นี่กูว่า อันป้าจอยยามหลังได้เนาะแม่พญากันก็ขี้งอกงไงบ่ได้ปักไพ่เด้ก็อุ้ยหาเสียวกู <laughs> มันงอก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 แล่นเด้อุ้ยอีห่า แล่นแล้วกามันชิก็ได้แล้วกามันชิก็ได้แล่นตลอดกาดไปไพ่นี่กูว่ากูเบิ่งน้ำคลิปเพิ่นเด้อ โอ้ยกี่ว่าผู้ใดแท้นี่ แม่ ป้าจอย
นี่ค่ะวาสนา
นานอยู่ทั้งพุ่นบ่นานเราใกล้กันบ่
เออใกล้กันหน้าหนองสามใกล้กันหน้าควงแล้ว
อืม
หน้า
ข้าไปเฮ็ดหน้าช่วงไหน
หน้าควง บาคูณนะเฮ็ดหน้าบาควงได้บาคูณนะ
อืมแม่นนะ
อ้าวตอกใหม่บ่
หน้านางสางก็ให้ก็เฮ็ดหน้าคุยหญ้าก็เฮ็ดหน้าหนองสามก็เฮ็ดหน้าบาพรนะ
เฮ็ดเบิดบ่
หน้าก็มีหน้าหนองสามอีก
เออหน้าหนองสามแล้วกูได้ยินป้ามีเบ้ามื้อน่ะกูได้ยินป้าจอยเบ้ามื้อน่ะมาเด้
อืม
อมาต้องกล้ามัดหาพันหน้าหนองสามเด้อพี่น้องเอ้ยนะเฮียคูณเนี่ย
มันหาพันที่บ้านะ
ทำกิโลเข่าเลยเนาะ ลกมันมือเว้นได้30บาทใจเป็นไทย ไม่ได้เห็นหน้ากับพี่
อืม
ก้านั่นสิยากเติบเนาะ
เอาหน้า
อืม
ก้าหญ้าเนาะ
แต่กระบอก อยู่ว่าหน้า
ก้าหญ้าก็ได้แพงติ
ไม่ทางตาเนาะ
เล่นแต่เต้นได้ปลาเปียง เอ้ยมีตัวได้ว่างวกโอ้ยหามเลยอ่ะหัวอะไรกู
เป็นเสี่ยวตัวเองดิ
เล่นแต่เต้น อ่อนหัวเข่าเด้
ตอนแต่หัวเข่าหมู่ได้แล้วเนาะ
อ่อนหมูเฮ็ดให้เฮ็ดหน้านั่งอยู่กะ อ่อนหมูได้เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเด้เอ
ตู้ยัว ตู้ยัวเรานั่งไปไว้ก็ไม่น้องนุ่นนี่พี่น้อง
้ ใส่ยันดื่มได้แต่ข้าวตะกี้
เดี๋ยวนี้ได้ค่ะ
บ่ได้เรียน เดี๋ยวนี้นั่งสูดไปก็ได้
แต่ข้าวตะกี้นี่มาต้องเป็นจองมาต้องไผ่ติ
เอ้ย
เดี๋ยวนี้นี่ว่าได้เดี๋ยวนี้เนาะ
หมูได้10กูได้ฮอดเช้าเลย
มันได้ค่ะเขามาหาลูกกาซ่าเลยค่ะ
เอ้กูลกกากูมัดบ่ได้งามคือหมูมัดไปแล้วมัดบ่ได้งาม
ไม่ได้ นกกาเขาเดียวชั่วโมงก็ได้
ไม่ได้ย่านเนี่ยบอกค่ะ
เองไม่กินเลย
ขนาดลุงไถหน้านี่ ลุงไถหน้าไปหาเฮ็ดมา เรือเขาหาเฮ็ดมาได้กะเขาลกไปลกกะ ทีนี้แล้วไถแล้วขาดแล้ว
มื้อนี้แกงหน่อไม้ก่อนมื้ออื่นจังกินแนวแซ่บเนาะ
ไม่ตู้สู้พุ่งหายที่
แม่ตู้โทรมาบอกไอ้เด้มื้ออื่นยั่วมาแล้วมื้ออื่นน่ะ
เออบ่มาก็อดได้
บ่มาบ่ได้กินเด้อ
บ่มาข่อยก็ลากข่อยบ่ฮ้อนบ่ไปก็
บ่มาบ่ได้กินเด้อว่าสิมาซอยเพิ่นลาบมื้อก็แล้วนะบัดนี้เนาะ
ไม่ได้กินนะ
เพิ่นบังคับให้มาคือเก่าบัด
ใหญ่ยงยันดื้อมาเลี้ยงงัวแล้วบ่อื่น
เออ อะไรแต่เลยดิเฮ้ยข่อยบ่อยากได้วะสู้มากข่อยกินดิ ก็บอกป่าอะไรใครได้มาคือไม่ได้อีกแล้ว
เอามาตอนเช้าแล้วมาตอนเขาก็เฮ็ดกินตอนเช้าเอา
อันนี้กะ เฮ้ยข่อยบ่อยากวะนะ
แม่นเฮ็ดกินตอนเช้าเอา
เราก็มาเลี้ยงงัวมากินพร้อมกันนี่ เนาะค่ะ
มากินอยู่ความพันกับปุ่นนะ
เออ
พันเอาคันซื้อมาพันเอา
ที่จะดอกที่ดินเนาะ
มื้ออื่นนี่มันเป็นมันประหัสอยู่แล้ว
มันประหัดเนาะกับปุ่นเทศเนาะ
เออเอากระปุ่นกาบ้านเฮาเด้
เอากระปุ้นมาแต่บ้านเฮาพุ่นนะ
เทศไปปุ่นชิโน่ยังไม่ได้กินได้เด่น กินกับปุ่นบ้านติดกับปุ่นบ้านนะ กับปุ่นชิโน่ไปขนาดไปชิโน่ยังบ่ซื้อ
ข้าวนั่นเราเฮ็ดเองเราได้เนาะ
เราเฮ็ดเองเราเด้อ
จะบิดตามาน้ำบักกาติ อันนี้
เออเรามาอันไทยที่ลอยปะ
มาน้ำบักกาแล้วจะ มาจักน้ำเราเป็นหมูก็บักกาได้
อืม
ตอนนี้หมอกล้าบ่มาบัด มันไปทางใหม่แล้ววะเนาะ
เขาบอกงานเด็ดเนาะ
มันมีอาชีพใหม่นะ ยามแล้งก็ดุดให้ดุดหน้าเบิดแล้งแล้วเนาะ
มาแล้วเราก็มาขายเลยเรากันเนาะ
มาขายเลย หยามเลย
มาขายอยู่บ้านเฮาก็พอได้ขายอยู่ได้
โอ้ต้ทางว่าจะเอามาเป็นร้อย200ก็เบิดบ้าน สั่งมักแค่บ้านเฮาบ่
200 โลนะ
เห็นบ่เรามาเราเบาอยู่บ้านนี่ตั้งมากระปุ่นเดี๋ยวเราไปบ้านอื่นมาได้ขายยังไม่ได้ซ้ำนี่แล้ว
ง่ายอยู่บ่อยู่อะ
คักเลย
บัดเข้ามากลางเนี่ยอยากห่างๆเนาะ
ทีไปหันติ
เตี้ยแต่อยู่
ที่แต่หิมได้บางอยู่ระหว่างก้าน่ะ
พ่ออยู่ดอกแต่ว่ากล้าทีนี่
เข้ามากลางอะอยากห่างๆอยากเป็นกีบแน่
คักทำเป็นกี่เห็น
แต่ว่าอันระหว่างก้าน่ะบ่ต้องห่วงเรา
คำนี้แหละกำลังดี
กำลังดี
มันยังบ่เบื่อ
ตัดภาพมาอีกบัดนี้พี่เด้อปลาดุงเลย เขามาหากอหน่อไม้เนาะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เพิ่นให้ขึ้นมาอัน หาหน่อไม้ต้มแกงปลาดุงเลยเนาะตอนเที่ยง เบิ่งหน่อไม้ยอดนี่ปลาดุงเลย เบิ่งแม่น้องอรุณจับกับกล้องให้เบิ่งปุ๊ปลาดุงเลยเนาะป๊าดหน่อไม้บง โอ้มันคือใหญ่คักแท้ เบิ่งเบิ่งเบิ่งอ๋อปลาลุงเอ้ยเนาะ ออกไกลแม่อีดีเนาะ แต่ว่าบ่ได้เอาเพิ่นไปดูเลย เอาเมียนเนาะเมียนให้ประตูเฮ็ดติบข้าวซะ นะตรงนี้ก็อ๋อนั่งกระมุกกระมุกอยู่พุ่นน่ะ ออกไกลแม่อีหลี บ่ได้เอาหน่อไม้บงเนาะพอดีว่าทางอันตู้ยั่วเพิ่นกินแต่เพิ่นว่าพิษพะยะ เพิ่นให้เอาหน่อไม้หวานเนาะไม้ไผ่หวาน แกงเพิ่นว่า เอาตัวใดเนาะเบิ่งก่อน อันนี้สิหลายโพดเด้อเนาะใหญ่โพด หลายโพดเบิ่งก่อนรอเบิ่งตัวยอดพอดี อันนี้หน่อไม้เลี้ยงน้องยังบ่เกิดเนาะหน่อไม้เลี้ยงน้องมันขึ้นโคนบ่เนาะ ยังบ่เกิด มันใหญ่บ่ได้เนาะเบิ่งไปเบิ่งกอนั่นก่อนเนาะ ไปเบิ่งทางนั้นก่อนอันนี้บัดเพิ่นว่ากินแล้วพิษพยาธิ ตู้ยั่วเพิ่นว่าพิษพยาธิหน่อไม้อันนี้ มาเบิ่งหน่อไม้กอนี้ ใจเนาะปลาลุง โอ้เพิ่นน่ะเป็ด เพิ่นห่วง ก็บ่มีตัวใหญ่พอดีเนาะพอดีกิน อึบอึบมาเบิ่งทางนี้ เอายอดซ้ำนี่ได้เนาะ พุ่นน่ะตัวเป็นนางก็มี ตัวมันใหญ่เลยเนาะ เอาสองยอดเอาปลาลุง สองยอดเมื่อแกง มันขี้กันเนาะเนาะ เอาตัวนั้น อ๋อ สองยอดกับปันไดได้เนาะ ไม่หน่อไม้ไผ่หวาน สองยอดก็พอ พอดีแกงถ้วยหนึงเนาะปลาดุกเนาะ แกงถ้วยหนึงนะพอ อึบอึบ จูไผ่ก่อนโอ้ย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 ปวด เชิญแต่สีเถาเนาะปวดแข้งปวดขาเลยปลาดุกเว้ย จูไผ่ต้มหน่อไม้ก่อน จูไผ่ไว้ต้มหน่อไม้ไว้แล้วจังลงไปหายานางเนาะ หายานางผักขะแยงพี่น้องเอ้ย เพิ่นให้ขึ้นมาเฮ็ดกินเพิ่นว่าเนาะ <laughs> ตอนแรกว่าใช้ตู้ยั่วขึ้นมาเฮ็ดกินแล้วว่าอยากลกกะ ได้ให้แม่น้องอนนท์ขึ้นมาเฮ็ดเนาะพี่น้องเอ้ย อ๋อว้าวฮ้อนดีๆเนาะ เฮ็ดกินตอนเว้นฮ้อนนะ เอ้ารับซะ ยางรถพี่น้องเนาะไม่ออยไฟเฮาก็ได้ ยางออยไฟ โอ้ยเฮ็ดกินตอนเวียตอนเว้นฮ้อน ขาดฮ้อน เอ้าคือสิเอ้าผมเนาะปลาดุง เอาไฟต้มนะต้มหน่อไม้ไว้ก่อนเนาะ ตัดผ้ามาอีกวันนี้มาเอาผักขะแยงปลาดูเนาะ ผักขะแยงอ่อน ผักขะแยงอ่อนผักขะแยงน้อย น้ำตะกร้า โอ้กกนี่ใหญ่แท้เนาะ เก็บผักเก็บผักเก็บหญ้า ผักขะแยงอ่อน แกงใส่หน่อไม้ ตอนเว้นแซ่บๆเนาะปลาดูไง สามต้นนี่งามอีดีเนาะปลาดูมึงเนี่ย <laughs> โอ้ยรวยจ่วยอยู่ เหงานี่ก็บ้า <laughs> งามคักงามหลาย ผักขะแยงอ่อนปลาดูเอ้ยใส่แกงหน่อไม้ตอนเว้น อึบอึบ มาเก็บผักขะแยงนำกันเด้อบัดดูเอ้ย เก็บผักขะแยงอ่อนเนาะ จะแกงหน่อไม้ตอนเว้น เอาลูกโหลดก่อนเนาะ เอาลูกโหลดไปใส่น้ำก่อน ประตูเราบ่ได้ฉีดยาเนาะบะลูมันก็เลยใบกูด หมักพริก พอ มาแกงเฮาก็พอดีกินเนาะ แกงแล้วสิมาเอาไปกินปลาดูค่ะ กำลังพอดีเลยเนาะ งามๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเนาะพี่น้องเอ้ย รอแต่คนกินมานี่คนกินขึ้นมากก็ว่าเมื่อย จักหน่อยก่อนเนาะ ไปก่อนจ้ะ จักหน่อยจึงกิน
เมื่อเอิญไว้ไป
ผักแวนพี่น้องเอ้ยผักแวนพุ่นนะ ตู้หยวกกับตู้เต้นเราเก็บขึ้นมากินกับผักไอ้กินกับแกงหน่อไม้สมันงามหลายยังอ่อนคักลีโด
มืดบัดมืดเอ๋
บัดเบิดบางม่วงนี่ติ
เป็นอะไรนี่นะ
ออกไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย
นี่เลยปลาลาก่อน
ไว้ก่อนทำลอกไว้แต่กินได้นี่
เฮ้ยปลาลากินก็ขบปุ้นแท้
ผักม่วงแอปเปิ้ลพี่น้องเอ้ยเนาะ
น่าจะกินหมากนั่นก็มันไปเอาหมากนั่นมากินก็
หมักยังหมักหน้าโหนะ บัดกินข้าวอิ่มแล้วบ่ได้อยากแหละ
เอาขึ้นอยากเลยนี่นะเนาะ
ต้องกินตอนนี้สมมุติเราอยาก
ทำไมเขากินข้าวแล้วกูอยาก
เอาสปาดูไอ้คลิปนี้ก็สิได้
หัวยงได้มาหนาวม่วงเนาะล้วนขึ้นล้วนขึ้น
ลำลาไปตอนนี้เด้อปลาดุงเอ้ยเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าพากันเช้าเมื่อยจักหน่อยก่อนจึงกินข้าวพุ่นว่ะ
เหนื่อยแห้ง
<laughs> เมื่อยพุ่นว่ะขึ้นมาแล้วกินโลดบ่ได้พุ่นว่ะเอาแห้งเลย้
เผาแล ว
บ่พอใจได้เอามาสองพวงเอามาอีก
เอามาช่างยังใกล้อยู่มาเสือพวกเสือทอง
เพิ่มอีก
โอ้ยกินว่าจะได้หันก็ได้
เบิดอยู่แล้วพุ่น เอาสบายรุ่งเลยเนาะขอบคุญ FC เบิ่สุขุสุขคนที่เข้ามาติดตามเด้อเนาะคลิปนี้ลำลาไปแล้วเนาะสบายดีพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย
อยากลูก